คนรักคนต่อไปของคุณจะเป็นคนที่มีความเรียบร้อยเป็นคนที่หัวโบราณเออเป็นคนที่มีความหัวโบราณเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนรักครอบครัวนะเออเป็นคนในลักษณะนี้นะคะเอออาจจะเป็น อาจจะเป็น ดาวเดือนคณะเป็นเพื่อนที่เคยทำงานร่วมกันนะเรียนด้วยกันนะหรือถ้าทำงานก็ต้องบอกเป็นดาวเดือนของออฟฟิศนะเออเป็นดาวเดือนประจำหมู่บ้านประจำจังหวัดนะจะมีความโดดเด่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะเออมีความโดดเด่นในตัวเองค่อนข้างสูงเป็นคนดูดีนะรูปร่างดีนะเชฟบะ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 คุณชอบไหมล่ะไหมล่ะผู้ชายนะ <laughs> มีโอกาสจะเป็นลักษณะนี้หุ่นดีทรวดทรงดีนะเออมีความ มีความเอ่อรูปร่างดีอ่ะเออสมส่วนนะแล้วก็เป็นคนที่มีความหัวโบราณเป็นคนที่รักครอบครัวรักพ่อแม่พี่น้องนะคะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเจอกันจากการศึกษาการฝึกอบรมการเรียนหรือการทำงานก็ได้นะหรืออาจจะเรียนที่เดียวกันก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะลักษณะของเขาจะถูกอกถูกใจตรงสเปค คุณทุกอย่างเลยนะคะจะตรงสเปคตรงที่คุณอยากได้ทุกอย่างเลยคุณชอบคนแบบไหนอ่ะนะต้องบอกเลยว่าคนรักคนต่อไปเป็นไปตามสเปคคุณอืมนะจะมาในจังหวะที่ถูกอกถูกใจถูกจังหวะถูกเวลานะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมนิดหนึ่งเออ เป็นไปได้ว่าคนรักคนต่อไปของคุณนะจะมาทันทีหลังจากที่คุณถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วนะเอ่อหมายถึงว่าคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์มาไม่นานเจอกันแน่นะแต่ถ้าเกิดคุณโสดมานานแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณอาจจะเป็นคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ได้นะคะเออจะเป็นคนที่ทรวดทรงองค์เอวอะไรต่างๆหุ่นดีอะไรดีนะซิกพงซิกแพคนะเอออาจจะมีได้นะแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวรักความสงบมีความหัวโบราณนิดๆนะเป็นสเปคที่ถูกอกถูกใจคุณแน่นอนนะอาจจะเจอกันแบบบุพเพสันนิวาสเดินพงเดินผ่านทำงานผ่านกันนะอืม คืออาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเคยเรียนที่เดียวกันนะทำงานที่เดียวกันนะแล้วก็ห่างหายกันไปแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะแบบบังเอิญนะพรหมบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตอะไรอะไรอะไรทำนองนี้นะอาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้เนาะพอดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกลักษณะของเขานะจะเข้ามาแบบถูกอกถูกใจถูกสเปคคุณที่สุดเลยเออ